คำถามที่พี่น้องถามเมื่อกี้ก็คือกระดูกปลากระเบนมาทำเป็นหัวแหวน อันนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่าว่าแต่เอามาทำเป็นหัวแหวนเลย ต่อเรามาเจาะกระดูกตรงกลางทำเป็นแหวนโดยตรงก็ซอฮ์ กระดูกชิ้นใหญ่ๆ เรามาเจาะตรงกลาง สวมที่นิ้วเป็นแหวนโดยตรงเลย ไม่ใช่หัวนะ เป็นแหวน เป็นตัวแหวนเลย ก็ไม่เป็นไร เพราะปลานั้นจะไม่ฮุกมนาญิส ปลาทุกชนิดจะฮุกมสะอาด สะอาดแม้กระทั่งซากของปลาก็ฮุกมสะอาด เช่นเดียวกันกระดูกของมันก็ฮุกมสะอาด เมื่อกระดูกปลากระเบนฮุกมสะอาด ก็ไม่ผิดอะไรที่เราจะใส่เข้าไปในละหมาด